ฟันของคุณเป็นแบบไหนควรจัดฟันไหม อี พี ที่สอง ต่อมาก็คือเป็นฟันสบลึกก็คือฟันหน้าบนเนี่ยมันมาค่อมฟันหน้าล่างเนี่ยเกือบทั้งซี่หรือบางคนก็อาจจะแบบเห็นฟันหน้าล่างน้อยๆอันนี้ก็จะเรียกว่าฟันสบลึกซึ่งฟันสบลึกหลายๆเคสเนี่ยทิ้งไปนานๆเนี่ยมันจะกระแทกฟันหน้าบนพอกระแทกเสร็จฟันหน้าบนมันจะเป็นร่องเลยเป็นร่องบางทีแบบเข้าไปจนถึงเส้นประสาทข้างในฟันก็ต้องรักษารากหรือบางคนแบบกระแทกจนมันหักก็มีเหมือนกันอันนี้ก็แนะนำว่าก็ควรแก้ไขแหละต้องจัดฟันแก้อ่ะสุดท้ายฟันสบเปิดฟันสบเปิดก็คือปกติฟันฟันเรามันจะเป็นอย่างนี้เนาะมันจะสบกันนิดๆสามารถกัดเส้นก๋วยเตี๋ยวได้เวลาเราเอาฟันหน้ามากัดแทะแต่ฟันสบเปิดก็คือฟันหน้าบนฟันหน้าล่างอ่ะไม่สามารถกัดกันแบบเนี้ยลงมาได้ส่วนมากก็จะเกิดจากว่าตอนเด็กๆชอบดูดนิ้วดูดขวดนมต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานหรือบางคนก็แบบลิ้นค่อนข้างใหญ่ชอบดันเอาลิ้นมาดันฟันแบบนี้ก็ทำให้เกิดฟันสบเปิดได้ซึ่งการสบเปิดคนไข้ก็จะรู้สึกว่ามันเคี้ยวข้าวไม่ได้วิธีพวกนี้ก็จะแก้โดยการจัดฟันซึ่งการสบเปิดอาจจะต้องแก้หลายๆอย่างคือหมอก็จะใช้เครื่องมือในการแก้ใช่ไหมแต่คนไข้ก็อาจจะต้องมีการแก้ habit หรือพฤติกรรมเช่นถ้าสมมติว่าเป็นเคสเด็กยังดูดนิ้วอยู่ก็ต้องเลิกดูดชอบเอาลิ้นมาดันฟันเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องให้คนไข้อะเป็นการบ้านกลับไปเพื่อแก้ปัจจัยเหล่านี้ไม่งั้นจัดเสร็จมันก็จะไม่หายซึ่งถ้าเกิดใครมีปัญหาเหล่านี้ก็แนะนำว่าให้ลองไปปรึกษากับทันตแพทย์ดูว่าเคสของเราอะต้องแก้ด้วยวิธีไหนสาเหตุมันเกิดจากอะไรถ้าแก้สาเหตุได้เนี่ยส่วนมากก็จะหาย
ถ้าเกิดใครมีปัญหาเนี้ยก็แนะนำไปปรึกษาทันตแพทย์กันดูนะคะ และถ้าอยากมาทำที่ทุตลักก็ยินดีเช่นเดิมค่ะ สามารถมาทำได้ทั้งสองสาขาเลย ทักบ้านเขียว ไอ ดี นี้ไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากติดต่อด้วยช่องทางอื่นๆเนี่ยในช่องทาง TikTok นะจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ ส่วนช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทุตลักกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ